สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เราจะมา ใส่ปุ๋ย ทุเรียนเล็กกันครับ มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทุเรียนเล็ก ก็เดี๋ยวคอย ดูคอยติดตามนะครับว่าผมจะใส่ มาในแนววิธีการใส่ปุ๋ย ทุเรียนเล็กของผมครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมเราก็ มาใส่ปุ๋ย อินทรีย์ทุเรียนประมาณเก้าเดือนครับนี่ครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ไป รอบๆทรงพุ่ม รอบๆใต้ตรงพุ่มนะครับ ก็ใส่ใน ปริมาณ พอ หนึ่งกำมือ ต่อหนึ่งต้น ประมาณนี้ครับนี่เป็น ปุ๋ยอินทรีย์สำหรับ ทุเรียนเล็ก อายุ เก้าเดือน ก็สิบห้าวันเราใส่ หนึ่งครั้งครับ สิบห้าวัน หลังจากเราฉีดยาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับฉีดยาบำรุง <coughs> อายุเก้าเดือนครับ ใส่ปุ๋ยตัวนี้ ดีครับ ที่การใส่ของผมก็คือใส่รอบ ตรงพุ่ม รอบตรงพุ่มแบบนี้ครับ ก็ใส่ประมาณหนึ่งกำมือ อะไรเท่าไหร่ นี่ก็เป็นปุ๋ยบำรุงรากบำรุงดิน ทำให้ ยอด รัดพุ่งเร็วครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับช่องเพชรพาแนว ทาง YouTube ช่อง YouTube ครับเนี่ย ใส่ประมาณนี้ครับ รอบๆตรงพุ่ม สิบห้าวันครั้ง ตัวนี้ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ พุ่มสวยมาก เติบโตดี การใส่ปุ๋ยอินทรีย์สิบห้าวัน หนึ่งครั้ง ใส่ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนั้นครับ หนึ่งกำมือ ต้นหนึ่งต้น ใช้สมอทอกอยู่ นี่ครับใส่รอบๆทรงพุ่มรอบๆโคนแบบนี้ครับ ก็เพื่อนๆคอยสังเกตกันนะครับว่าผมใส่แนวไหนแนวทางไหน ทำยังไง ก็ มีอะไรก็ตามถามได้ครับ ต้นนี้พวงมณี ใบดกดำดี หกเดือนครับต้นนี้ แตกยอดแตกใบดีมาก นี่ครับวิธีการใส่ของผมแนวทางของผมครับ ใส่รอบๆโคน ประมาณนี้แหละครับ ก็ใครที่ปลูกทุเรียนเล็กประมาณ แปดเก้า เดือนก็ เราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกัน ก็นี้มันเป็นแนวทางหรือวิธี ทำทุเรียนเล็ก ของผมเองครับ เงาะตัวนี้ก็โอเคสมบูรณ์มาก ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ ใบดกเขียว เจริญเติบโตดี แนวทางในการใส่ทุเรียน อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งเดือนมีนา ที่สำคัญเลยคือ ผมจะเน้น ตัดหญ้าเพื่อให้ มันคุมความชื้นคุมดินไว้ทั้ง ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งช่วงที่สำคัญมากกับน้ำ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่องเพชรพาแนว เราจะทำกันในแนว ว่าวิธีการหรือแนวทางฉีดยา แมลงของผมฉีดแบบไหนอะไรยังไงก็ ขอบคุณครับที่ติดตาม